คือแบบโอ้โห ผมนี่โลจากโลงไม่ได้เลยครับแล้วเสียงแบบโอ้โหสโยนาราแล้วก็โอ้โหอะไรก็โตสโยนาราโอ้โหกูแบบ เว้ยอะไรกันสุดยอดมากๆครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน จี เอฟ เอ็น และเพื่อนๆแฟน Kimetsu no Yaiba ทุกคนด้วยนะครับผมเมื่อกี้กูกำลังจะบอกว่าแฟนๆ My Hero ทุกคน <laughs> นะครับผมวันนี้เราจะมาทำการรีวิว The Movie Kimetsu no Yaiba ที่ผมเพิ่งไปดูมาวันนี้ทุกคนครับทุกปรบมือให้ผมหน่อย <laughs> คุณจะเริ่มจากตรงไหนวะเอามาเอามาเอามาขอห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเอามาทุกคนอ่ะวันนี้ผมได้ไปดู Kimetsu no Yaiba The Movie มานั่นเองครับทุกคน ก็วันนี้จะทำการรีวิวนะครับ The Movie Kimetsu no Yaiba หรือ Kimetsu no Yaiba The Movie นั่นเองนะครับผมซึ่งในไต้หวันเนี่ยเข้าตั้งแต่วันที่ สามสิบ เดือน สิบ นะครับผมนี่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 มีหลักฐานมีหลักฐานโปสเตอร์นะครับผมตั้งแต่วันที่ สามสิบ เดือน สิบ นะครับผมไต้หวันเขาจะเอาเดือนไว้ข้างหน้านะครับผมในไทยเนี่ยผมไม่รู้ว่าเข้าวันที่เท่าไหร่นะครับแต่วันที่ผมไปดูเนี่ยมันคือวันที่เท่าไหร่นะ <laughs> อ๋อวันนี้วันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมซึ่งห่างมาประมาณ สิบเก้า วันนะทุกคน <laughs> ก็ก็ยังไม่มีเวลาก็เลยเออหาเวลาว่างๆไปดูนะครับว่ามันเออมันสนุกขนาดไหนเพราะที่ญี่ปุ่นทำรายได้ถล่มทลายเลยทุกคนผมก็เลยเออเอาเอาเอาลองดูลองไปดูนะครับผมมันว่ามันสนุกขนาดไหนแล้วภาพมันสวยอะไรขนาดไหนนะครับเพราะว่าค่ายนี้เขาการันตีเรื่องภาพอยู่แล้วภาพมันแบบแจ่มมากนะครับผมที่ดูรายสัปดาห์มันมันแจ่มขนาดไหนผมว่าใน The Movie อ่ะมันแจ่มกว่านิดนึง <laughs> มันแจ่มกว่านิดนึงเพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็น The Movie ไปทุกคนเขาจะเข้าหมายบ้างมันไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแบบรายสัปดาห์อะไรพวกนั้นนะมันเป็นให้ความรู้สึกเหมือนเป็น The Movie นะครับผมซึ่งในวันนี้ที่ผมจะมารีวิวก็จะมีอ่าภาพใช่ไหมตัวละครอะไรต่างๆนานานิดๆหน่อยๆฉากต่อสู้ฉากเอ่อฉากซึ้งฉากเศร้าอะไรอย่างเงี้ยผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังแล้วผมจะพยายามไม่สปอยแล้วกันนะครับทุกคนเออพอกูใส่เสื้อกียูแล้วมัน ให้ความรู้สึกไม่เหมือนไม่เหมือนแบบตัวละครใน Kimetsu no Yaiba นะอืมมันเหมือนแบบตัวละครที่อยู่ในเรื่องพวกไอ้ไอ้นั่นอะอะไรวะอ่า High and Low อ่ะเออไอ้นั่นอะแก๊งดารุมะเออไอ้ที่อยู่ สองข้างทางสองข้างทางว่ะสองสองตัวที่อยู่ข้างๆฮิวกาทุกคน <laughs> เดี๋ยวแคปรูปมาดูเหมือนเลยกูเหมือนว่าสองตัวนั้นอะคือแบบ แม่งไม่ว่าซ้ายหรือขวาก็ไม่ไม่ต่างกันนะครับผม <laughs> แต่แม่งเหมือนจริง <laughs> สร้าง ยังเหมือน <laughs> แก๊งดารุมะชอบชอบชอบแก๊งดารุมะมากนะครับผมอ๋อกลับมาเรื่องเดิมกลับมาเรื่องเดิมนะครับผมก็ให้คะแนนเรื่องนี้ก่อนเลยให้คะแนนก่อนเลยกูให้คะแนนก่อนเลยเรื่องอื่นที่อื่นเขาอาจจะให้คะแนนทีหลังแต่เรื่องนี้กูให้คะแนนก่อนนะครับผมผมให้คะแนนสิบเต็มสิบไปเลยทุกคนคือใครจะว่ายังไงกูไม่สนแต่เรื่องนี้กูชอบมากนะครับผมตัวละครดีมากนะครับผมภาพดีมากเพลงดีมากเนซึโกะน่ารักมากนี่ <laughs> กูให้เต็มละแค่นี้กูให้เต็มแต่กูแค่เกลียดป๊อปคอร์นไต้หวันแม่งแม่งชอบนิ่มๆเป็นอะไรวะป๊อปคอร์นมึงไม่ทำมึงไม่แบบทำไอตัวอบป๊อปคอร์นดีๆวะเมืองไทยนี่กินกรุ๊บกรุ๊บกรุ๊บเลยนะมันจะมีนิ่มๆนิดๆแต่ไต้หวันนี่แม่งแบบเอามาปุ๊บแม่งนิ่มแล้ววะอะไรอย่างเงี้ย กินแล้วแม่งเซ็งอ่ะทุกคนแค่นั้นแหละเออเรื่องป๊อปคอร์นช่างแม่งนะครับผมส่วนเรื่องภาพของ Kimetsu no Yaiba เนี่ยผมบอกได้เลยว่าแม่งแจ่มมากคือดีมากนะทุกคนคือแบบเอฟเฟกต์ตอนต่อสู้อ่ะคือแบบผมชอบมากเว้ยมันจะมีแบบปานวารีของทันจิโร่อ่ะคือแบบโอ้ยเชี่ยโคตรสวยอ่ะแบบฟิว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  ดีทุกคนแล้วของไอ้เคียวจูโร่นะครับผมผมจะเรียกว่าเคียวจูโร่แล้วกันเพราะว่ามันจะได้แบบเออไอ้เคียวจูโร่ไปเลยนะครับผมมันจะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงคนอื่นเขาเอ้ยเลงโกคุหรือว่าเลงโกคุกูก็ไม่ต้องเถียงกูเคียวจูโร่ไปเลยเออง่ายๆนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมผมจะเรียกว่าเคียวจูโร่นะเออก็ปานอาคีของเคียวจูโร่เนี่ยสวยมากทุกคนแล้วก็ปานอาอัศนีของเซนิสึนะครับผมคือแบบแจ่มทุกคนคือแจ่มมากมันคือดีมากๆเลยทุกคนแล้วก็ movement ต่างๆไม่มีการเผาอ่ะคือคำว่าเผาสำหรับเรื่องนี้ ไม่มีเลยทุกคนไม่มีนะครับผมสุดยอดมากๆเลยนะครับผมส่วนเรื่องบทของตัวละครเนี่ย วางมาได้แบบว่า เรียกว่าไงดีก็ตามมังงะทุกคนมันตามมังงะเลยเข้าใจความหมายปะครับมันจะมียืดนิดๆเพื่อให้เป็นแบบเออให้มันถึงชั่วโมงแต่ว่ามันก็ต้องมีแบบกักเวลานิดนึงให้มันแบบ เหมือนเหมือนเหมือนเวลาเราดูแล้วมันแบบเวลาเราดูเป็นตอนใช่ไหมทุกคนมันจะมียืดให้มันแบบอย่างทันจิโร่ที่ตอนสู้กับลุยอ่ะมันจะมียื้อให้แบบเอ้ยเนซุโกะต้องใช้พลังนะแม่จะมาหาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแม่มีวิญญาณมาหาพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันยื้อได้นานกว่าเข้าใจป่ะทุกคนแต่พอมันเป็นมาเป็น The Movie แล้วอ่ะความซึ้งอ่ะมันลดลงเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมันไปได้แป๊บเดียวอย่างเช่นอาฉากที่มี spoil ที่ที่เป็นตัวอย่างออกมาแล้วที่ทันจิโร่เจอน้องๆเห็นป่ะนี่ทันจิโร่วิ่งไปกอดอ่ะคือ มันแบบมันมันกอดเสร็จแล้วมันก็ฮือฮือเสร็จแล้วปุ๊บแล้วมันก็ตัดออกไปเอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยความรู้สึกมันแบบเอ้า ไอ้เหี้ยมันมันจะมีฉากอย่างนี้เยอะมากให้ทุกคนทำใจไว้มันมันไม่ใช่การ spoil นะแต่ว่ามันคือการบอกว่าให้แบบว่าเออมันมันจะซึ้งแหละแต่ว่าคือแบบมึงต้องแบบ ยังไงวะเนี่ย <coughs> อย่างเงี้ยทำทำทำความรู้สึกไม่ถูกอะในในในบางจุดนะครับผมแต่ว่าถือว่าก็ซึ้งไหมซึ้งเออซึ้งอยู่นะคือแบบในหลายๆในหลายๆ moment นะคือแบบ ฉากดราม่าคือแบบ คือซึ้งคือแบบดีมากนะครับผมส่วนเรื่องบทตัวละครนะครับผมก็แน่นอนว่าไอ้ภาคนี้จะมีตัวหลักอยู่ห้าตัวนั่นก็คืออ่าเซนิสึใช่ไหมหมูป่านะครับผมเนซึโกะทันจิโร่แล้วก็เป็นเคียวจูโร่นะครับห้าตัวนี้ที่เป็นนักล่าอสูรนะครับห้าคนที่จะเป็นตัวหลักเลยแล้วก็จะมีตัวโกงก็คือเอ็นมุใช่ไหมเอ็นมุใช่ใช่เอ็นมุนะครับอสูรข้างแรมที่หนึ่งข้ามข้ามแรงข้างขึ้นข้างแรงข้างแรงที่หนึ่งนะครับผมก็เป็นตัวที่เป็นตัวเดินเรื่องในเรื่องนี้นะครับผมแต่ก็จะมีอสูรอีกตัวหนึ่งซึ่งผมเห็นในในในตัวอย่างออกมาแล้วเนาะนะเพราะฉะนั้นน่าจะพูดได้นะครับนั่นก็คืออากาสะนั่นเองนะครับเป็นอสูรข้างขึ้นที่สามนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่ ไอตัวเนี้ยมันคือตัวละครที่แบบแม่งเก่งมากๆอ่ะแต่คือแบบ โอ้โหตอนแม่ง ฉากต่อสู้อ่ะแต่คือทุกคนคือแบบ ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าสู้กับใครแต่ว่าคือแม่งยี่ฉากต่อสู้มันคือแบบฉากต่อสู้ที่แบบ โอ้โห แบบกินใจอ่ะคือมันมากอ่ะทุกคนคือเข้าใจป่ะเวลาเราอ่านมังงะเราก็จะไม่เห็นภาพว่ามัน movement ยังไงอะไรยังไงมันฟันตรงไงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นแหละแต่ว่าเข้าใจความหมายป่ะเราต้องจินตนาการภาพเองแต่พอมันมาเห็นในแบบแอนิเมชันที่แบบแม่งเคลื่อนไหวได้อ่ะแล้วแม่งแบบเป็นแอนิเมชันคุณภาพอ่ะทุกคนไม่ใช่งานเผาเหมือนเหมือนเจ้าดังๆเจ้าหนึ่ง <laughs> นั่นแหละเหมือนเจ้าดังๆเจ้าหนึ่งอะเออนั่นแหละไม่งานเผาแบบนั้นอะคือแบบไอ้เหี้ยนี่คือ The Movie มันคือสุดยอดทุกคนมันสุดยอดจริงๆนะเออผมพูดจริงๆเลยจากใจเลยคือแบบแม่งดีมากๆนะครับผมอย่างที่บอกว่าบทตัวละครมันจะคละๆกันแต่ที่จะมากหน่อยก็จะเป็นเคียวจูโร่นะครับผมทันจิโร่แล้วก็ไอหมูป่านะครับสามตัวจะเป็นตัวที่บทเยอะหน่อยส่วนเนซึโกะกับเซนิสึก็จะบทจะบทมีแต่ไม่เท่าไอ้สามตัวนี้นะครับผมแต่ว่าก็ก็มีมีมีออกมาเรื่อยๆนะครับผมถือว่าไม่ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดอ่าไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดคือมันคละๆกันแต่ว่าไอ้สามตัวนี้เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับผมโอเคมาต่อมาคือเพลงนะครับคือคือเพลงเนี่ยมันมันมัน ลิซ่าร้องเพราะมากเพราะจริงๆอ่ะทุกคนคืออันนี้อันนี้ตัดไปตอนจบเลยนะตอนหนังจบแล้วนะครับผมตอนหนังจบเนี่ยคนจะเดินออกจากโรงกันหมดแล้วแต่ผมเนี่ยนั่งฟังเพลงไว้ทุกคนคือแบบอ้าวเพราะอ่ะคือไม่ใช่ว่าไม่เคยฟังนะแต่พอไปฟังในโรงมันให้บรรยากาศต่างกันนะทุกคนก็จะเข้าหมายป่ะพอไปฟังในโรงมันมีภาพเข้าใจป่ะมันมีภาพที่แบบไอ้เคียวจูโร่ขึ้นมาคือแบบอ๋ออาริกาโตซโยนาระทุกคนคือแบบว่า อาริกาโตซโยนาระภาพเคียวจูโร่ขึ้นมาโอ้โห กูนี่น้ำตาไหลแบบพี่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 เลยอะทุกคน อันนี้ไม่ได้ spoil นะเพราะว่าอันนี้อันนี้คือตอนจบไปแล้วนะเป็นเป็นแบบว่าเออ เครดิตของว่าใครทำเรื่องนี้ใครเป็นคนพากย์การ์ตูนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเครดิตไปแล้วอันนี้มันไม่อันนี้มันมันไม่ได้นับว่า spoil นะครับผมแต่คืออยากให้ทุกคนนั่งฟังตอนจบจริงๆอย่าเพิ่งลุกออกจากโรงฟังจนจบเพลงอ่ะแล้วค่อยลุกออกไปอ่ะคือแบบโอ้โห ผมนี่โลจากโลกไม่ได้เลยครับแล้วเสียงแบบโอ้โหสโยนาราแล้วก็โอ้โหอาริกาโตสโยนาราโอ้โหแบบ เว้ยอะไรกันสุดยอดมากๆครับผมส่วนเรื่องที่ผมพูดมามัน spoil ปะวะแต่ผมแค่บอกเฉยๆให้เป็นแบบไกด์ในการไปดูว่าเออมันรู้สึกประมาณนี้มันมันอะไรประมาณไหนอะไรยังไงนะครับผมส่วนในไทยเข้าเมื่อไหร่ผมไม่มั่นใจนะครับผมในไทยเนี่ยผมก็เพิ่งเห็นข่าวมาว่าเออมันมีนักพากย์ที่ได้รับเชิญคนหนึ่งที่แบบเออไอไอพาริสเออไอพาริสนะครับผมซึ่งเป็นดารานักร้องนั่นแหละครับดาราแล้วก็เขาร้องเพลงด้วยเนาะเออก็เรียกเรียกว่าดารานักร้องซึ่งไอพาริสเนี่ยเออเขามาพากย์เป็นเซนอิสึแน่นอนกูฟังเสียงแล้วอะคือไปฟังเสียงเซนอิสึซ้ำไปซ้ำมา ใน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 ตัวอย่างอืมไอพาริสแน่นอน <laughs> กูฟังย้ำไปย้ำมาไอพาริสแน่นอนเสียงอย่างนี้นะครับผมตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็นใครเซนอิสึ ทำไมวะนักพากย์ทูเสียงนี้เหรอวะไม่ใช่พี่ที่เขาพากย์ทูก็ไม่ได้เสียงอย่างนี้พอไปฟังอีกทีเอ๊ะไม่ใช่นะการ์ตูนขับก็ไม่ได้เสียงอย่างนี้นะ <laughs> พอไอพาริสออกมากูว่าแล้ว <laughs> เนี่ยกูว่าแล้วมันต้องออกเป็นอย่างนี้คือคนพากย์ไอ้ที่เป็นของทูหรือของไอ้นั่นอ่ะเขาก็ถือว่าเป็นพากย์ดีนะแต่รู้สึกว่าแก๊งการ์ตูนจะพากย์ดีกว่าใช่ไม่ใช่แก๊งการ์ตูน <laughs> การ์ตูนขับโอ้ยแก๊งการ์ตูนปิดไปแล้ว การ์ตูนขับน่าจะพากย์ดีกว่าใช่ไหมเห็นจากที่ทุกคนบอกมาหลายๆคนนะครับผมซึ่งผมเนี่ยยังไม่เคยดูพากย์ไทยนะครับผมเคยดูแบบที่มันผ่านๆหรือแบบที่เขาแบบเอามาลงนิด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 ใน YouTube อะไรเงี้ยคือแบบอันนั้นอ่ะเคยฟังนะครับผมแบบว่าแต่ก็ก็ถือว่าพากย์ดีนะครับผมแต่ไม่ได้หมายถึงไอพาริสนะไอพาริสเนี่ยมัน เสียงก็รู้สึกแปลกๆถามว่าเซนอิสึมันมันมีหลายโทนเสียงมากให้เล่นอ่ะแล้วคือใน ในอัน ใน The Movie อ่ะไอ อยากบอกว่าเสียงเซนอิสึ แม่งมีล้านแปดเสียงอ่ะคือมึงให้ตัวอะไรก็ได้ตัวประกอบก็ได้ที่อยู่ในรถไฟอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจความหมายว่าตัวประกอบในรถไฟให้ไอพาริสมาพากย์แล้วคนมาดูอ้อเสียงพี่ไอพาริสอย่างเงี้ย รู้สึกดีเลยรู้สึกดีแต่พอมึงอ๋อตัวหลักตัวหลัก กูนี่ไม่อยากจะคิดเลยกูเราสงสารคนไทยแต่ว่า ทำไงได้เป็นการตลาดของเขาแต่เอาจริงๆคิมิสึโนะไยบะเนี่ยคนดูมันเยอะอยู่แล้วฐานแฟนคลับเยอะมากอยู่แล้วทำไมมึงต้องเอาดารามาพากย์แต่ก็ เข้าใจเขาแล้วว่าเป็นการตลาดของเขาแต่ว่า นะก็เหนื่อยใจอยู่แล้วก็อีกคนนึงมาพากย์เป็นเอ็นมุเนี่ยกูฟังละกูฟังละด้วยการที่กูฟังเขามาตั้งแต่ช่องเก่าเขาเลยอ่ะเออของพี่ต้อมกาดิอูด <laughs> คุณต้อมกาดิอูสนะพี่ชายของผมคนนี้นะครับผมคือเขาไม่นับกูเป็นน้องหรอกแต่กูนับกูเป็นพี่ <laughs> เอ้ยแต่กูนับเขาเป็นพี่แค่นั้นแหละ <laughs> โอเคนะครับผมเอ่อเข้าใจตรงกันนะคือแบบ ตั้งแต่ช่องเก่าเขาจนมาช่องใหม่เนี่ยกูฟังเสียงเขาตลอดจนกูจำได้ตอนมันเปิดเอ็นมุมาโอ้โหท่าเอ็นมุเงี้ย แล้วกูได้ยินเสียง เอ็นมุขึ้นมา พี่ต้อมกาดิอุสก็ว่าแล้วว่าทำไมลงคลิปว่าเอ้ยไปฝึกภาคนู่นภาคนี่มาให้มันมี story <laughs> อ๋อจะมาภาคเรื่องนี้นี่เองโอ้ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเอ้ยอยู่ทำไมพี่ต้อมมันไปภาคอะไรวะมันก็พี่ต้อมมันก็ชอบภาคเล่นเข้าใจป่ะแต่แต่ว่าไม่คิดว่าเอ๊ะทำไมลงให้มันมี story นะหรือว่าหรือว่าอ่ะหรือว่า <laughs> แล้วช่วงนี้ออกรายการบ่อยด้วยเออโปรโมท โปรโมท Kimetsu no Yaiba นี่เอง เรานี่มันร้ายจริงๆนะครับผมยังไงก็ถ้าคิดว่าไอ้ปาริสนั้นอืมยังไงดีเออเซนอิสึหลังจากนี้จะเป็นการ spoil spoil นิดนึง spoil นิดนึงสำหรับคนที่เออ คิดจะไปดูภาคไทยหรือว่าไม่คิดจะไปดูภาคไทยก็แล้วแต่สองสองกลุ่มนี้นะครับผมแต่ว่ามันมีซับนะเพราะฉะนั้นไปดูซับก็ได้อุดหนุนอุดหนุนของลิขสิทธิ์นะครับผมอุดหนุนให้บริษัทเขาได้มีกำไรในการนำ The Movie อนิเมะดีๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมไปอุดหนุนอ่าไปอุดหนุนทางซับก็ได้นะครับผมถ้าไม่อยากดูไอไอแบบว่าแบบภาคแล้วกันแต่สำหรับอันนี้จะเป็นคำแนะนำหรือว่ามันจะแนะนำได้ไหมว่าเอาไปคิดกันแล้วกันนะจะเป็นการ spoil นิดนึงนะครับผมนิดนึงนิดเดียวเลยนิดเดียวนะครับผมผมจะบอกสำหรับคนที่ไม่อยากดูหรือก็อยากดูก็แล้วแต่นะครับผมสองคนนี้นะครับพี่ต้อมกาดิอุสเนี่ยภาคถือว่าไม่ได้เลวร้ายแต่ก็ไม่ได้รู้ว่าจะดีขนาดไหนนะครับผมซึ่งตัวเอ็นมูเนี่ย ออกมาตั้งแต่ต้นเรื่องจนเกือบจบเรื่องไว้ทุกคนเข้าใจความหมายปะคือมึงจะได้ยินเสียงพี่ต้อมตลอดเวลา เกือบ น่าจะหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำเพราะมันหนึ่งชั่วโมงกว่าๆใช่ป่ะเออเพราะว่าไออากาศามันจะออกมาตอนหลังบอกแค่นี้ว่าอากาศาออกมาตอนหลังนะครับผมแต่ว่าคือแบบเอ็นมูเนี่ยอยู่ตั้งแต่ต้นยันเกือบจบเรื่องทุกคนเพราะฉะนั้นคุณจะได้ยินเสียงพี่ต้อมตลอดเวลาถ้าใครแบบว่าเออเป็นชาว One Piece Social Online เนี่ยก็น่าจะไม่ชอบเสียงพี่ต้อมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ไปดูซับนะครับผมแต่ว่าคนที่เป็นแฟนคลับพี่ต้อมอยู่แล้วลองไปดูสักครั้งหนึ่งยูทูบเบอร์ที่เราชอบนะครับผมที่เรานั่งฟังเสียงเขาต่อยบ่อยๆมาพากย์อนิเมะให้เราได้ฟังแล้วลองไปดูลองไปดูนะครับผมเขาอุตส่าห์ไปเรียนไปสร้าง story ให้พวกมึงมึงต้องลองไปดูแล้วจังหวะนี้นะครับผมคนต่อมาก็คือไอพาริสนะครับผมก็จะบอกว่าเซนอิสึเนี่ย บทพูด ไม่เยอะแต่ หลากหลายเสียง โหกูบอกเลยเซนอิสึเรื่องนี้คือแบบ คือแบบอนิเมะยี่สิบยี่สิบตอนอะเซนอิสึแม่งพูดยังพูดแบบยังไม่หลากเสียงเท่าเท่าไอ The Movie ภาคเดียวทุกคนพูดจริงพูดจริงแล้วผมไม่แน่ใจว่าไอพาริสจะแบบเออเรียกว่าไงดีอะจะจะสื่อ อารมณ์ได้ดีขนาดนั้นไหมนะผมไม่มั่นใจนะครับผมแต่สำหรับคนที่ชอบไอซ์พาริสก็ลองไปดูนะครับ สักครั้งในชีวิตนะดาราที่เราชอบไปพากย์อนิเมะให้เราได้ดูเออผมรู้สึกว่ามันน่าจะดีนะครับผมก็ก็ลองไปดูลองไปสนับสนุนพากย์ไทยดูนะครับว่าเอ้ยให้โอกาสเขาถ้าไม่ได้ก็ครั้งหน้าก็ไม่น่าจะมีอ่ะไม่ถึงไม่น่าจะมีพี่ไอซ์แต่คนอื่นจะมาแทน <laughs> คนอื่นมาแทนพี่ไอซ์ไม่มาหรอกแต่คนอื่นจะมาแทนนะครับผม <laughs> อย่างกิวเตโซโลเงี้ยไม่ไหวพากไม่ได้โอเคไปนะครับผมอย่างเอ่อถ้าทำมากกว่านี้ดูจะผิดข้อตกลงกับกันเถอะเยเด็กผีอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ <laughs> ขนาดนี้ก็ยังมาอีก แปลว่า ก็เสียงหล่อไอซ์พาริสก็น่าจะได้อยู่แต่เสียงอื่นไม่แน่ใจนะครับผมก็เอ่อลองไปดูเอานะครับว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดคือมันมี คือมันบางทีมันก็ไม่มีซับอะเนาะก็ ก็ดูไปนะครับผมก็ก็ก็สนับสนุนของแท้นะครับผมก็คือเขาจะได้เอาใหม่ๆมานะครับผมแล้วก็ครั้งหน้ามันผมอยากให้มันเป็นบทเรียนของเขาบ้างว่าเขามันน่าจะแบบอืมยังไงเดียเขาไม่ควรทำแบบนี้ <laughs> ควรให้นักพากย์ได้ได้มีอาชีพได้ทำอาชีพของตัวเองเข้าใจความหมายทุกคนคือแบบยูทูบเบอร์อย่างที่เป็นนักพากย์อย่างไอพี่ เจ ซี บี อย่างเงี้ยคือคือเขาเป็นนักพากย์อยู่แล้วเข้าใจความหมายป่ะคือเขาเขาพากย์เล่นพากย์นู่นพากย์นี่อยู่แล้วซึ่งเราก็ดูการพากย์ของเขามันก็มันก็สนุกใช่ไหมครับน้อง My Hero Academy เห็นไหมเอออย่างนั้นอ่ะอย่างธานุดันอย่างเงี้ยเขาก็เป็นนักพากย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันเป็นนักพากย์อยู่แล้วอ่ะมันเอามาพากย์ถึงจะเป็นยูทูบเบอร์เอามาพากย์แต่ว่าคือเขาเป็นนักพากย์อยู่แล้วมันก็มันก็ดีใช่ไหมล่ะแต่ว่าพออ่ะเป็นดารามาพากย์หรือยูทูบเบอร์ที่ไม่เคยพากย์มาพากย์มันมันมันก็ความรู้สึกต่างกันแต่สำหรับผมนะถ้าผมอยู่เมืองไทยผมจะไปดูพากย์ไทยนะครับผมเฮ้ยผมแนะนำผมจะให้ไปดูพากย์ซับก่อนพอซับเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณค่อยมาดูพากย์ไทยอ่ะซับแบบซับแบบดูแบบความรู้สึกแบบเก็บความรู้สึกของซับไว้ไว้ในอกลึกๆสุดใจเลยแล้วพอเราไปดูพากย์ไทยเนี่ยคิดซะว่ามันเป็นหนังตลกอ่ะคิดซะว่าไปดูหนังตลกนะครับผมมองในมุมกลับด้านก็คืออ่ะเหรียญมีสองด้านเสมออ่ะเรื่องนี้แบบอ่าแบบสนุกเศร้าซึ้งอะไรเงี้ยมันอ่ะเก็บไว้เก็บไว้ใน part ของซับอ่ะเสียบไว้ปุ๊บแล้วก็อันนี้เป็น part แบบฮาฮาเลยคิดในใจว่าเรามาดูยูทูบเบอร์ที่เราชอบเรามาดูดาราที่เราชอบแค่นั้นพอเสียบปุ๊บอ่ะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ลึกๆสุดใจทุกคน <laughs> นี่คือคำแนะนำสำหรับคนที่เอ่อเคยดูพากย์ไทยมาตั้งแต่เด็กยันโตนะครับผมก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีเสียแล้วก็ดีไม่ดีบ้างนะอย่างอย่างที่ผมไปดูสแตมปีดเนี่ยว่าพี่บอยพี่บอยเขาพากย์เป็นซาโบผมอยากรู้ว่าเขาพากย์ยังไงผมก็ไปดูอย่างนั้นนะครับประมาณนั้นความรู้สึกประมาณนั้นนะเข้าใจความหมายปะเออเราก็ลองไปดูดาราที่เราชอบแล้วก็ยูทูบเบอร์ที่เราชอบแต่ยังไงก็ฝากพี่ชายของผมคนนี้ไว้ด้วยนะครับผมพี่ต้อมกาดิอุสนะครับเป็นการพากย์ The Movie ครั้งแรกในชีวิตของเขานะครับผมผมอยากให้ทุกคนไป ติดตามพี่ชายผมคนนี้จริงๆนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมเขาไม่ได้มาดูคลิปกูหรอกกูพูดจริงแต่กูเอออยากให้กำลังใจพี่เขาผ่านคลิปนี้เท่านั้นเองนะครับผมก็คลิปหน้าจริงๆทุกคนผมอยาก spoil มากเลยอะแต่ว่ามัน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 ก็ไม่ดีใช่ป่ะเพราะเขาก็ก็ยังไม่ได้ดูกันใช่ป่ะเออผมก็ไม่เลยไม่อยาก spoil อะเข้าใจความหมายป่ะคือคืออยาก spoil มากๆกว่านี้อะแต่ว่า อืมไม่อยากทำคลิป spoil อยากให้ทุกคนไปดูด้วยตัวเองเพราะว่ามันเป็นเอ่อเรียกว่าไงดีแอนิเมชัน The Movie Animation ที่เราชอบอะไปดูเถอะครับไปดูนะครับผมแล้วก็สนับสนุนของแท้นะครับผมไม่สนับสนุนให้ดูของเถื่อนในทุกช่องทางนะครับผมก็ วันนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคิมินุซีคิมินุวะ <laughs> Kimetsu no Yaiba นะครับผมก็ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่าเอ้ยชอบไหมเวลาเขาพากย์เนี่ยเขาเวลาเขาเอาดารามาพากย์ชอบไหมหรือว่าไม่ชอบแต่กูเห็นดราม่าไม่น่าชอบ <laughs> นะครับผมแต่ว่าก็คอมเมนต์มาว่าเอ้ยอยากไปดูเพราะอะไรอยากไปดูเพราะพี่ต้อมอยากไปดูเพราะพี่ไอซ์หรือว่าไม่อยากไปดูเพราะว่าสองคนนี้อ่ะก็ลองดูลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าอยากไปดูหรือไม่อยากไปดูเพราะอะไรนะครับแต่สำหรับผมนะผมไปดูมาแล้วเพราะฉะนั้น ผมรู้สึกดีกับซับ แต่พากย์ไทยก็ดีพากย์ไทยก็ดีถ้าผมอยู่ไทยผมก็จะไปดูพากย์ไทยอ่ะถ้าอยู่อยู่ไทยนะแต่กูอยู่ไต้หวันโอเคนะครับผม ก็ยังไงวันนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วครับสำหรับวันนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็แพ้ละอะไรวะเนี่ยกู <laughs> ลืมลืมตัวตน <laughs> และกูกูมองตัวเองในในในกล้องเงี้ยแล้วกูรู้สึกลืมตัวตนมากเลย <laughs> เอาสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วครับบ๊ายบายมาตอนนี้ <laughs> ฝันดีครับทุกคน